สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอพระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อว่าน คลุกรักนะครับ มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับ ด้านหลังองค์พระ ก็จะมีความเก่านะครับ เนื้อว่านหดแห้ง เก่าได้อายุ ด้านข้างองค์พระ ด้านหน้าก็จะมีตะกรุดทองคำหนึ่งดอกฝังอยู่ที่ องค์พระนะครับ เนื้อถือว่าจัดมากสำหรับองค์นี้ องค์นี้จะมีเส้น เกศานะครับ สีขาวนะครับ อยู่ที่บริเวณแข้งนะครับหนึ่งเส้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณแข้งก็จะมีเส้นเกศาสีขาวอยู่นะครับ โดยน้ำหนักขององค์พระ ค่อนข้างเบานะครับ มีน้ำหนักเบา มีเนื้อแห้ง ธรรมชาติความเก่าได้อายุนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ฝังโดยตะกรุดทองคำค่อนข้างหายาก พบเจอน้อยครับสำหรับพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้ว ลักษณะนี้